เออโอ ไม่นะ มีฟ้า ฟ้าร้อง อ่ะช่างมัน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  มา มารีวิว Victini กันดีกว่า สุ่มมาได้โคตรนานแล้วแต่ไม่เคยรีวิว มาดู skill กันหน่อย คือแบบไม่แปลละ เอาแบบเรียวๆเลยอ่ะ skill หนึ่งสร้าง damage หกสิบเปอร์เซ็นต์น่าจะเป็นสาย P Attack ป่ะ Victini อ่ะน่าจะใช่นะ อ่าอ่าน่าจะใช่ น่าจะเป็นสาย P Attack แล้วก็บวกเก้าร้อยหกสิบ เป็น damage อืม ใช่ ส่วน skill การโจมตีเนี่ยก็ไม่อยากพูด เดี๋ยวมันนานไอ้เหี้ยไม่ใช่หรอกขี้เกียจตัด skill สองสร้าง damage เก้าสิบเปอร์เซ็นต์บวกสองร้อยสี่สิบ damage โอเค skill ที่สาม สร้าง damage วู้สองร้อยเปอร์เซ็นต์ บวกเก้าสิบหก damage โอ้แรงอยู่นะ skill นี้แรงแรงแรง อ่ะเดี๋ยวดูในเกมดีกว่า นี่เร็วไหม บอกแล้วเร็วไอ้เหี้ย อ่า นี่ไงมาละ นี่ตอนมามีโล่เลยนะดูดิดูโล่แม่งดิเหี้ยโคตรเท่ เอามาดู skill หนึ่งกันดีกว่า โจมตีกบก่อนเลย เพราะกบมันมีโอกาสตีแล้วติดสถานะอุ้ม อ๋อ เป็นการต่อย ทำให้ไอ้ศัตรูติด เอ่อ เผาไหม้ ลิ้นเป็นไรนี่เหี้ยพันใช่ไหม อุ้ย อ่า นี่ไง กูว่าแล้ว กูว่าแล้วมันติดมึนไอ้เหี้ย เนี่ยมันเป็นแบบเนี้ยแม่งติดมึนตลอด ไม่รู้เป็นไร เอามาดูมาดู skill สองกันดีกว่า เมื่อกี้ skill หนึ่งเป็นการแบบ อ่ะ skill หนึ่งอีกรอบ skill หนึ่งอีกรอบ ต่อยโป๊ก นี่สร้าง damage สองหมื่นเลยนะ อุ้ย โว้ว ต่อยโดนหน้าโดนหลังด้วย เย็ดเค เอาเรื่องนะ อ่ะเดี๋ยวมาดูด่านต่อไปดีกว่าไม่ใช่ด่านต่อไป skill หนึ่งเก็บหมด ตึ๊ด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  อืม ฝนตกมีฟ้าร้อง เฮ้ยเอามาดู skill สองกันดีกว่า ก็ อ๋อเป็นการโจมตีเดียว อ๋อ โอ้ เฮ้ย สถานะอะไรอ่ะ ผนึกเหรอ เฮ้ย ชิดเค เอาเรื่องว่ะ เฮ้ยดูดิ ดูหน้าตาน้องตอนนี้ดิโคตรเท่อะแบบ ไอตัววีบนหัวมีแบบไฟขึ้นด้วย ไฟลุก ไฟลุก น้องโกรธ น้องโกรธ เอ้ยเหี้ยน่ารักว่ะ เอามาแล้วมาละ มาไฟมึงจะสู้หนูไฟกูได้ไงวะ damage ศูนย์เย็ดเค เป็นอมตะเหรอไอตอนเป็นร่างไฟอ่ะ ดูดิ ไม่แน่ใจว่าเป็นอมตะหรือเปล่าหรือแบบลด damage อูน่า น่าจะอมตะแล้วแหละ อ๋อ มาดู ulti เลยดีกว่ามา โอ้ ulti น่าจะเป็นการโจมตีทั้งทั้งหมู่ปะ อ่ะโจมตีตัวฮิวก่อนเลย อ้าว อ๋อนี่ไงมาละ อ้าว <laughs> อะไรวะนั่นน่ะ เมฆปิกาจูเลย อู้เป็นระเบิด ตายหมู่ฮะหมดดงมีการโชว์ธงด้วย เฮ้ยเหี้ยแม่ง เอาจริงนะกูชอบแม่งตอนเมฆปิกาจูนี่แหละไอ้เหี้ยแม่งก็ดีอะ เออเออแม่งชอบชอบชอบเอาอีกรอบเอาอีกรอบ เฮ้ยไม่ได้คุณ ต้องสุ่มแล้วเอาไหมเออใครมีเพชรก็ ดองรอไว้เลย มันมาคุณต้องสุ่มแล้วนะคุณ โกงด้วยนะเออมาดูคิวสองดีกว่า ชาร์จโป๊กคล้ายๆแบบคล้ายๆใช้พลังจิตสร้างอะไรปะเออเหมือนสร้างอะไรสักอย่างมาทุบอะ แล้วก็เป็นการล็อกมอนสองตัว อ๋อเป็นการปล่อยแบบอุกกาบาต ใช่ไหมอุกกาบาตหรือลูกไฟ น่าจะเป็น อุกกาบาตลูกไฟอืมจบ ควบเลยอ่ะ อ้าวอ้าวอ้าว speed เลยละกัน นี่ damage ศูนย์ด้วยวู้ เชี่ยสถานะมึงโกงยังวะ อ่ะหมดดงไปที่พวกมึงอ่ะ ป๊อก นี่อันนี้ที่มันกินได้เป็นพริกใช่ไหมเออน่าจะเป็นแบบผลไม้รสเผ็ด พุ่งไปบนฟ้า ไอ้เหี้ยกูคิดถึงแบบ นึกถึงไซไซอิ๋วอะ เออยี่นึกไซอิ๋วอะที่แบบ อะไรนะชื่ออะไรวะพยูไลอะใช่ไหม ในไซอิ๋วอะเออ แต่เปลี่ยนจากรูปปั้นพยูไลเป็นปิกาจู เหี้ยชอบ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  ถ้ามีตังค์นะมึงเข้าเซิร์ฟ global หรือเมกามอนกูเหมามึงแน่ที่นี่เอ๋ย หนูไฟ อืม น่าจะแค่นี้แหละมันไม่น่ามีอะไรเยอะละแต่โกงจริงมีทั้งโล่มาตะสถานะเผา damage ตีหมู่ แค่โกงไอ้เหี้ย เออแล้วก็มีแบบการเรียกลูกไฟโจมตีศัตรูด้วยปิ้วปิ้ว มีการขังศัตรูได้ด้วยนะ ครบเครื่อง นี่ถ้ามึงโกงกว่านี้นี่คือแบบ มึงน่าจะเป็นแบบ เอส เอส แล้วอะเออถ้ามึงโกงกว่านี้มึงแบบ เอส เอส สบายอะอืม โอเคโอเคบ๊ายบาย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  แต่มันดีจริงน่ารักด้วย